ก็บางตัวมีผลต่อตับต่อไต แล้วยาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีผล เวลาที่คนไข้มาหาผมรักษาโรคเรื้อรังจะต้องรักษาเรื่องของเบาหวานความดันไขมันต้องกินยาไปตลอด พอกินยาไปสักระยะหนึ่งเขาก็จะกังวลแล้วล่ะว่ายานี้จะสะสมที่ตับที่ไตไหมแล้วจะส่งผล ทำให้เกิดผลเสียต่อตับต่อไตในอนาคตหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ยาที่รักษาโรคเรื้อรังเวลาที่ต้องกินนานๆยาพวกนี้จะเป็นยาที่ปลอดภัยส่วนยาที่เขาบอกว่าเวลาที่คุณหมอหลายๆท่านเตือนว่าอย่ากินยาเยอะนะเดี๋ยวจะมีผลต่อไตอาจจะต้องดูก่อนว่ายาอะไรยาพวกนี้ที่เราเตือนคนไข้ก็คือยาแก้ปวด ยาแก้ปวดโดยเฉพาะยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเสด ที่ซื้อตามร้านขายยา นะฮะเวลาที่เขากินเนี่ยกินแล้วมันอาการปวดดีขึ้นพอกลับไปทำงานอีกเขาก็ปวดอีกพอปวดอีกก็กลับมากินอีกพอกินบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อไตได้อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย อยากจะเตือนคนไข้ทุกคนว่าถ้าเกิดว่าคุณมีอาการปวดนะครับแล้วคุณไปซื้อยาแก้ปวดตามร้านขายยา ก็จะได้ยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเสด ถ้าเกิดคุณกินติดต่อต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลายาวนานก็จะมีผลต่อไตได้นะครับหรือคุณไปซื้อยาตามร้านขายยาเป็นยาชุดยาชุดเนี่ยใส่หลายตัวเลยนะครับทั้งยาแก้ปวดกลุ่ม เอ็นเสด ทั้งกลุ่มยาสเตียรอยด์กินแล้วหายปวด ดีเลยแต่ว่าระยะยาวเนี่ยจะส่งผลต่อไตนะครับอีกอันหนึ่งที่ส่งผลกระทบต่อตับ เวลาที่คนไข้มาหาเราแล้วมีการทำงานของตับที่มันสูงหรือว่ามีตับอักเสบสิ่งที่เราจะถามคนไข้เลยก็คือว่า กินยาสมุนไพรอะไรไหมนะฮะกินอาหารเสริมไหม เพราะยาสมุนไพรบางตัวเนี่ยถ้าเกิดกินในปริมาณที่มากจนเกินไปก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดจะกินอะไรเนี่ยจะกินยาหรือกินอาหารเสริมหรืออะไรเงี้ยแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่จะได้มาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตับต่อไตหรือเปล่านะครับ กลุ่ม เอ็นเสด เป็นยาแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แต่ก็เป็นยาแก้ปวดกลุ่มหนึ่งนั่นแหละนะครับก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเช่นไดโคลฟีแนกไอบูโปรเฟน mefenamic acid naproxen แต่ว่าเวลาที่กินเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยว่ากินแล้วเขาอาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องของระคายเคืองกระเพาะอาหารนะครับมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับการทำงานของไตดังนั้นกินต้องใช้ระยะเวลาที่เหมาะสม ผู้สูงอายุเขาเปราะบางนะครับพอเริ่มมีอายุมากขึ้นก็จะมีความเสื่อมของไตนะคะนี่เป็นตามอายุอยู่แล้วนะครับแล้วหลายคนที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วต้องกินยาอยู่หลายชนิดถ้าเกิดว่าไปกินยาสมุนไพรหรืออาหารเสริมเพิ่ม ยาสมุนไพรหรืออาหารเสริมอาจจะมีปฏิกิริยาต่อยาปัจจุบันที่กินอยู่ ทำให้ปริมาณยาที่กินอยู่ในปัจจุบันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นในเลือด หรือบางทีก็ไปลดการดูดซึมทำให้กินยารักษาแล้วไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเกิดผู้สูงอายุอยากจะกินอาหารเสริมหรือยาสมุนไพรอะไรเงี้ยอยากกินจริงๆปกติหมอเราไม่แนะนำอยู่แล้ว แล้วก็มาปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่เนี่ยว่ายาที่กินอยู่มันตีกันไหม